มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับจากทางด้านข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับทีนี้เราไปถึงเรื่องราวของประเด็นร้อน ประเด็นร้อนในวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากนะครับข่าวคราวของ เพื่อนบ้านก่อน ซึ่งตอนนี้เพื่อนบ้านเรามีการพัฒนาไปไกลนะฮะโดยเฉพาะทางด้านสปป.ลาวนะครับเขามีรถไฟความเร็วปานกลางจาก เวียงจันทร์ไปถึงบ่อเต็นครับ ผ่านวังเวียงผ่านหลวงพระบางปลายทางก็คือบ่อเต็นและถ้าเผื่อเกิดว่าโควิดหายไปนะครับจะเชื่อมไปถึงคุนหมิงครับประเทศจีน ซึ่งก็เรียกว่าเรียกสร้างเสียงฮือฮาจากประเทศที่เป็น landlock นะครับกลายเป็น land link ครับคือเชื่อมต่อนะฮะเชื่อมต่อ แล้วมาล่าสุดนี้นะครับทางด้าน ลาวจะมีการสร้างสนามบินครับ และก็เป็นสนามบินที่ไปส่งเสริม กิจการการท่องเที่ยวของสปป.ลาวด้วย และก็โดยเฉพาะเมืองที่ก่อสร้างนี้ครับจะเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาเมืองหนึ่งครับ เป็นเมืองใหม่ขึ้นมาเมืองหนึ่งและก็เป็นเมืองที่จะเน้นกิจกรรม ถ้าเผื่อจะว่าไปแล้วถ้าเผื่อภาษาของไทยเราก็เรียกว่า Entertainment Complex ครับนี่เป็นภาษาไทยเรานะใช้คำว่า Entertainment Complex แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นภาษาชาวบ้านคือเมืองที่ตอนนี้เรากำลังตั้งกรรมพิธีการจะก่อสร้างครับเมืองคาสิโนครับนะฮะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ได้มีการรายงานเรื่องนี้บอกว่าเปิดแน่ปีหน้าครับสนามบินสามเหลี่ยมทองคำรับชาวจีนมาเสี่ยงโชคในคาสิโนที่ต้นผึ้ง ชื่อเมืองต้นผึ้งนะฮะ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ โดย เขาได้ให้พาไปชมนะฮะภาพล่าสุดของสนามบินสามเหลี่ยมทองคำตรงข้ามกับเชียงแสน ที่เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเสี่ยงโชคในคาสิโนเมืองต้นผึ้งปีหน้าก็คือ 2565 ล่าสุดนี้ได้มีการนิมนต์พระมาจัดพิธีทางศาสนาก่อนให้เครื่องบินขึ้นลงทดสอบรันเวย์และก็ระบบสื่อสาร ก็คล้ายๆกับ รถไฟความเร็วปานกลางนะครับก่อนที่จะมีการเปิดก็มีการทดสอบการวิ่งก่อนนะครับในการขนส่งสินค้าในการรับสินค้าในการขนส่งผู้โดยสารรับส่งผู้โดยสารนะครับระบบรางเป็นอย่างไรการให้บริการเป็นอย่างไรเป็นการนำร่องก่อนครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ โดยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสนามบินนานาชาติบ่อแก้วครับได้นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ ก่อนเปิดให้เครื่องบินของสายการบินลาวและก็สายการบินลาวสกายเวย์ทดลองขึ้นลงเพื่อทดสอบรันเวย์ระบบลงจอดและก็ระบบสื่อสารตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในสนามบินครับ อย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันนี้อาคารผู้โดยสารของสนามบินอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ฝ่ายบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำคาดว่าการก่อสร้างทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์สามารถเปิดใช้งานได้ในราวปี 2565 ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงต้นปีกลางปีหรือปลายปีนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อดูจากภาพแล้วนะครับ น่าจะประมาณกลางปีครับ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อเกิดจีนเป็นคนก่อสร้างก็จะก่อสร้างเร็วนะฮะเพราะว่าจีนนี่เขามีความสามารถสูงในเรื่องราวของการก่อสร้างครับ เดิมสนามบินแห่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นสนามบินนานาชาติสามเหลี่ยมทองคำเพราะว่าถูกสร้างในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายของไทยเรานะครับและก็เมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน แต่ว่าจากแหล่งข่าวล่าสุดเพิ่งถูกเผยแพร่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีการเรียกสนามบินแห่งใหม่นี้จากที่บอกว่าสนามบินนานาชาติสามเหลี่ยมทองคำให้กลายเป็นสนามบินนานาชาติบ่อแก้วครับ นะฮะเปลี่ยนชื่อจากสามเหลี่ยมทองคำเป็นบ่อแก้ว โดยสนามบินนานาชาติบ่อแก้วเริ่มต้นก่อสร้างนะครับเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 ในพื้นที่บ้านศรีเมืองงามเมืองต้นผึ้ง ห่างจากเขตตัวเมืองของเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำไปทางทิศตะวันออกราวๆนะครับ5 กิโลเมตรครับ และก็ฝั่งตรงข้ามกับสนามบินในฝั่งไทยก็เป็นเขตตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย และก็เมื่อวันที่ 21 นะครับเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2563 คณะกรรมการควบคุมเศรษฐกิจพิเศษแขวงบ่อแก้วได้อนุมัติให้กลุ่มบริษัทดอกงิ้วคำจากจีนนะครับเจ้าของสัมปทานเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำก่อสร้างสนามบินขึ้น ในพื้นที่ เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำครับมูลค่าการก่อสร้างราวๆนะครับ150 ล้าน US ดอลลาร์ครับ อยากจะรู้ว่าเป็นเงินไทยประมาณสักเท่าไหร่ก็เอา30คูณเข้าไปครับก็จะรู้ว่าเป็นเงินบาทไทยเท่าไหร่อันนั้นคือ150 ล้าน US ดอลลาร์เอา30คูณเข้าไปก็คงจะประมาณ น่าจะประมาณสัก พันกว่าล้านนะครับ เป็นสนามบินขนาดรันเวย์นะครับ 2,500 เมตรครับกว้าง 60 เมตรสามารถที่จะรองรับเครื่องบินครับ Boeing 737 900 ER และก็เครื่องบินพาณิชย์อื่นๆในขณะที่ใกล้เคียงกันครับ นะฮะ โดยเป้าหมายของการสร้างสนามบินแห่งนี้นะครับเพื่อใช้รองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนครับ ที่จะเดินทางมาเสี่ยงโชคในคาสิโนของเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยเฉพาะครับและก็นอกจากนี้จะใช้เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมเพื่อเชื่อมแขวงบ่อแก้วกับภูมิภาคต่างๆทั้งภายในลาวและก็ต่างประเทศด้วย ก่อนหน้านี้นะครับแขวงบ่อแก้วมีสนามบินอยู่แล้ว1แห่งนะครับชื่อว่าสนามบินห้วยทราย ซึ่งก็เป็นสนามบินเก่าแก่ที่สร้างไว้ตั้งแต่นู้นครับปีพ.ศ. 2518 ครับ แล้วก็ใช้เป็นสนามบินในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ถูกใช้เป็นสนามบินหลักสำหรับการเดินทางระหว่างเวียงจันทร์และก็แบบบ่อแก้วของสายการบินลาว สร้างไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 นะฮะ มีชื่อว่าสนามบินห้วยทราย โอ้นี่ปี 2518 ปัจจุบันนี้ปี 2564 นะครับก็ผ่านมาเกือบ 50 ปีแล้วครับผมผ่านมาเกือบ 50 ปีใช้เป็นสนามบินหลักนะฮะในการเดินทางระหว่างเวียงจันทร์กับบ่อแก้วของสายการบินลาว ทีนี้ต่อมากระทรวงโยธาธิการและก็ขนส่งของสปป.ลาวครับ เคยมีแผนเนี่ยขยายสนามบินห้วยทรายแต่ว่าแผนนี้ถูกระงับไปครับ หลังจากที่กลุ่มดอกงิ้วคำครับเสนอสร้างสนามบินในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำนะครับและก็ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลลาวไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2557 พร้อมกับอนุมัติให้ขยายพื้นที่และก็อายุของการสัมปทาน กรมการบินพลเรือนนะครับกระทรวงโยธาธิการและก็ขนส่งของสปป.ลาวนะครับได้มีหนังสือแจ้งเลขที่ 3362 นะครับ ทับกบพร.ให้ปิดปรับปรุงสนามบินห้วยทรายตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2561 จนกว่า การปรับปรุงสนามบินจะแล้วเสร็จ แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้สนามบินห้วยทรายก็ยังไม่มีการเปิดให้บริการแต่ประการใดครับ นะฮะ ภาพที่เห็นนี้เป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติบ่อแก้วนะครับจากเดิมทีชื่อว่าสนามบิน นานาชาติสามเหลี่ยมทองคำตอนนี้กลายเป็นบ่อแก้วไป อันนี้เป็น location นะครับที่ตั้งนะครับของสนามบินบ่อแก้วทีนี้เราไปดูหน้าตาชนิดหนึ่งทีนี้ครับ ไปดูหน้าตาชนิดหนึ่ง นี่ฮะ นี่ก็คือสนามบินบ่อแก้วเป็นอันนี้เป็นภาพจำลองนะครับให้เห็นหน้าตาว่าถ้าเปิดสร้างแล้วเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างไรสามารถรองรับนะครับทางด้านเครื่องบิน Boeing 737 หรือว่าเครื่องบินที่มีขนาด ใกล้เคียงกันได้ครับผม อันนี้ก็เป็นการทดสอบรันเวย์นะครับทดสอบรันเวย์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดได้ในราวๆปีพ.ศ. 2565 นะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบเครื่องบินนะฮะบินขึ้นลงเพื่อที่จะรับ tourist นะครับจากทางด้าน ต่างประเทศมาลงที่นี่ได้ครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนของจังหวัด เชียงรายครับ และก็เครื่องบินที่จะขึ้นลงนะครับตอนนี้ก็มีด้วยกัน2สายการบินนะฮะก็มีเครื่องบิน ของลาวและก็ลาวสกายเวย์ครับนะฮะ มีลาวแอร์ไลน์และก็ลาวสกายเวย์นะครับ ที่จะขึ้นลงตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของการซ้อมบินนะครับและก็มีการทำพิธีทางศาสนามีการรดน้ำพระพุทธมนต์นะครับเป็นสิริมงคลนะครับในการที่จะเริ่มกิจการ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศของการ ทำบุญนะฮะ ของการซ้อม การขึ้นลงรันเวย์ครับ ครับ จะสังเกตว่าพระนะฮะของสปป.ลาวนะครับจะห่มจีวร เป็นสีกลักแดงนะครับคล้ายๆกับพระจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เป็นสีกลักแดงคล้ายๆกับพระภาคเหนือคล้ายๆกับ นะฮะสังเกตดูนะฮะจะต่างกัน นะฮะ อันนี้ก็เป็นลาวสกายเวย์นะครับ นี่เป็นความคืบหน้านะครับของการเดินทางของสปป.ลาวนะครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากทีเดียว แต่ก่อนนี้ก็บอกว่าเป็น เหมือนกับอะไรนะฮะเขาเรียกว่าอาจจะ ช้าไป นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ลาวเปลี่ยนสถานะแล้วก็เป็นการร่วมทุนกันระหว่างทางด้านสปป.ลาวกับประเทศจีนครับ ก็น่าแสดงความยินดีด้วยนะครับกับความก้าวหน้าของประเทศเพื่อนบ้านเราครับ ต่อไปเราก็อาจจะมีการนั่งเครื่องบินไปลงที่ทางด้านบ่อแก้วนะครับนะฮะ แล้วก็รวมทั้งนั่งรถไฟไปถึงคุนหมิงได้นี่เป็นความคืบหน้าที่น่าจับตามองครับจาก landlock กลายเป็น land link ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครทีนี้ครับมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นนะครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพครับ และก็ไปเลือกชนิดของเลนเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive คุณภาพต่างกันราคาก็ต่างกันแต่ว่ามีให้เลือกที่อุบลการแว่นครับสวมใส่ข้อสบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับลานจอดรถของเทศบาลนครนะครับใกล้กับโรงรับจำนำของเทศบาลนครครับอุบลการแว่นเชื่อมั่นในคุณภาพและก็ราคาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามกับโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio นะครับ ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแหล่ครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพคนที่เคยใช้น้ำมันเหลืองยี่ห้ออื่นมาก่อนพอมาใช้ตราต้นโพนะครับโอ้ยจังสีนะแม่ จังเอิ่นว่าน้ำมันเหลืองแน่นะจะพูดคำนี้เลยครับตรงกันเลยฮะผมเองก็ใช้เป็นประ